สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงอ่ะมาดูกันซิว่าจักรวาลพยายามยัดเยียดอะไรให้กับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวโอ้จักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้กับคุณละโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะจ๊ะ เช่นเดิมเป็น random พลังงานโดยรวมนะคะ ดวงโดยรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางและดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะใครสนใจจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ตรงนี้มาเลย TRAIYA 369 ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูซิจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้กับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยทำตามกฎกติกานะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลื่นพลังงานของความโชคดีช่องพลังงานบวกของช่องเรานะจ๊ะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึง sense สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบเลยทั้ง 78 ใบนะอ่ะพลังงานใบแรกนี่เป็นตัวตนคุณเป็นพลังงานของคุณนะ เป็น energy ของคุณถ้าพลังงานตรง ไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะดูต่อหรือไม่ดูต่อก็ได้นะจ๊ะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะอ่ะ มาดูกันซิว่าจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้กับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว และพลังงานของคุณณตอนนี้ก็คือ โอ้ราชินีดาบ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด นะ แต่คุณเป็นคนดุด้วย เป็นคนดุเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจน เป็นคนมั่นใจในความคิดตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดตัวเอง แล้วก็เป็นคนดุดันไม่เกรงใจใครโอ้เป็นคนฟาด <laughs> เป็นคนที่ดุเป็นคนที่ดุเป็นคนที่ตรงอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าถึงประมาณว่าดุใครแอบไม่ติดไม่ใช่ประมาณนั้นนะคือเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะเป็นคนชัดเจน เป็นคนที่แบบโปร่งใสชัดเจนนะราชินีถือดาบแล้วเป็นคนที่ไม่กลัวต่อปัญหาไม่กลัวต่ออุปสรรคเนาะแล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่โอเคระดับหนึ่งแหละนั้นในมาตรฐานของคุณ เป็นคนที่มีมาตรฐานสูงมาตรฐานสูงโอเคระดับหนึ่งในมาตรฐานของคุณแหละอ่ะ มาเลยราชินีถือดาบคุณเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าคุณเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าพลังงานตรงหรือเปล่านะจ๊ะจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดสิ่งใดให้กับคุณล่ะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ นะโอ้นี่เขาแอบกระเด็นมาตอนสับแล้ว เห็นไหมไม่ว่าคุณจะแบบคุณสู้ทุกสถานการณ์น่ะ พร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมรบ นะไพ่ เจ็ดไม้เท้า ปัญหาอุปสรรคคุณลุยหมดนะการงานนะ คุณเอาหมดคุณทำได้หมดแหละนะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขต้องเผชิญอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ได้ไม่เป็นไรไม่ติด <laughs> นะต้องเผชิญกับอะไร ต้องเผชิญกับปัญหาอะไร ต้องพบปะอะไร ต้องอะไรต้องเจออะไรได้ไม่ติด <laughs> ได้ไม่ติด มาเลย ฉันไม่เกรงหรอกมาเลย ฉันแบบฉันก็พอตัวแหละ ฉันก็นักรบคนหนึ่งแหละฉันก็หนึ่งในตองอูแหละมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเจ็ดไม้เท้า นะเจ็ดไม้เท้าคนสู้คนลุยคนขยันด้วย เป็นคนขยัน เป็นคนที่ ไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อ ต่อปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามา แล้วเป็นคนที่ สามารถข้ามผ่านหรือจัดการกับปัญหานั้นได้ด้วยนะจ๊ะดูกันต่อสิว่าจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดสิ่งใดให้กับคุณนะจ๊ะโอ้เนี่ย โอ้ราชินีดาบเจ็ดไม้แล้วก็ห้าดาบต้องบ่งบอกเลย คุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคุณเป็นคนที่รู้จักปกป้องตัวเองรักในศักดิ์ศรีและเกียรติของตัวเองแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ก้มหัวซิโรราบให้กับใครง่ายๆนะโอ้ห้าดาบห้าดาบสู้สู้ลุยทุกสถานการณ์เห็นไหม พลังงานดุดันนะพลังงานราชินีดาบอ่ะคุณเป็นคนประมาณเนี้ยตรงไปตรงมาชัดเจนยอมหักไม่ยอมงอนะถึงแม้บางครั้งยอมแบบเสียก็เสียไปอะไรอย่างเนี้ยไม่ได้อะไรไม่ได้ซีไม่ได้ซีเสียก็เสียไปไม่ซีไม่สนอะไรประมาณนี้คุณเป็นคนสู้เป็นคนลุยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือปัญหาหรือไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะจ๊ะห้าดาบ ห้าดาบไฟ <laughs> ห้าดาบคือการไฟการไฟการไฟการสู้การเผชิญ เนาะเจ็ดไม้เท้าอ่ะดูต่อดูต่อจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้กับคุณล่ะโอ้สี่ถ้วย ห้าดาบสี่ถ้วยแล้วก็ เจ็ด เหรียญ มันคือ <laughs> มันเป็นสิ่งที่คุณรออยู่ มันเป็นสิ่งที่คุณรออยู่เป็นสิ่งที่คุณคิดอยู่เป็นสิ่งที่คุณแบบ โฟกัสอยู่ ผลลัพธ์คำตอบ พลังงานในสิ่งที่คุณรอ เป็นพลังงานในสิ่งที่คุณรอพลังงานของผลลัพธ์เนาะ สี่ถ้วยเจ็ดเหรียญ สี่ถ้วยเจ็ดเหรียญผลลัพธ์ที่รอคอยคำตอบที่รอคอยหรือกำลังคุ้นคิดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างว่า มันจะโอเคไหม มันจะเป็นไปดั่งที่ต้องการไหม มันจะเป็นไปตามที่หวังตามที่คาดเอาไว้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรืออาจจะเป็นเรื่องผลผลิต หรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ในตอนนี้ ดูซิ ดูซิ ดูซิว่าจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้คุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ปุ๊บ โอ้ เจ็ดดาบมันคือความลับ <laughs> เจ็ดดาบมันคือความลับนะ อุ๊ย ถ้าเกิดว่าฉันมาแบบมาไกลให้เธอมา spoil ให้เธอ เธอก็ต้องรู้ก่อนสิ โอ้จักรวาลเขาบอกว่าเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้เธออยู่อ่ะ แบบแต่เธอต้องไม่รู้ตัว และเจ็ดดาบเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันเลยนะ เหมือนจักรวาลบอกว่ามันคือความลับนะ เธอจะเปิดให้เขาเลยเหรอ เธอจะทำให้เขารู้เลยเหรอ มันคือความลับนะ ความลับสุดยอดของเลยนะ ความลับของจักรวาลเลยนะเธอ เฮ้ยเจ็ดดาบมันคือเรื่องที่คุณสงสัย มันคือเรื่องที่คุณเคลือบแคลง มันคือสิ่งที่อยู่ในใจคุณ โอ้เจ็ดดาบนะ เอ้ยมันมีแบบความลับจริง ๆนะเนี่ยเจ็ดดาบเจ็ดดาบคือสิ่งที่คุณยังไม่รู้เจ็ดดาบคือสิ่งที่เป็นความลับเจ็ดดาบคือแบบสิ่งที่เขาหลอกเขาโกหกคุณ <laughs> เขาแบบอะไรขึ้นมาอะไรอย่างนี้ สิ่งที่คุณสงสัย สิ่งที่คุณเคลือบแคลงระแวงใจ หุยจักรวาลจักรวาลเล่นกลจักรวาลเล่นตลกอะไรหรือเปล่า นี่นี่มาดูซิจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้กับคุณอยู่ นี้ฉันจะไกด์ให้ฉัน spoil ให้เลย เดี๋ยวฉันจะเอาความลับจักรวาลมาเปิดเองวันเนี้ยจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดอะไรให้คุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวปุ๊บ หุย The Sun แน่นอน มันคือสิ่งดี มันคือสิ่งดี คุณอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่ามันกำลังมีลับลมคมในมีความลับมีอะไรที่แอบแฝงแอบซ่อนซ่อนเร้นเงื่อนงำอยู่ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งดีที่คุณกำลังจะได้รับ มันคือผลลัพธ์ที่ดีมันคือสิ่งดีโหจักรวาลแบบจักรวาลก็เอาแอบแบบ แอบเขาเรียกยังไงอะจักรวาลก็แอบเล่นตลกแอบเล่นกลกับคุณนะเนี่ย เออนะไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบคือความลับเจ็ดดาบคือการโกหกไม่เปิดเผยเจ็ดดาบคือบอกไม่หมดเจ็ดดาบคืออะไรที่แบบ เอออย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยคือฉัน spoil แล้วอะฉันไกด์มาก่อนแล้ว ตามมาด้วยไพ่ The Sun เลย มันคือแสงสว่าง มันคือความสำเร็จ มันคือชื่อเสียง มันคือศักดิ์ศรี มันคือเกียรติยศ มันคือความโด่งดัง มันคือชีวิตใหม่ มันคือสิ่งที่ดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยไปแบบ เออฉันมีความรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีกว่า มันคือสิ่งที่ โอ้มันคือสิ่งที่แบบเจิดจรัสอะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าจักรวาลบอกว่า ความลับที่ เธอไม่รู้ตัวมาก่อนเนี่ยฉันก็พยายามยัดเยียดให้กับเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัวเนี่ยมันคือความสำเร็จมันคือสิ่งดีมันคือชีวิตที่ดีของเธอมันคือคุณภาพชีวิตที่คู่ควรกับเธอแล้วดีที่สุดสำหรับเธอ นะมันคือชีวิตใหม่มันคือชื่อเสียง มันคือความสำเร็จมันคือแสงสว่าง แล้วก็ตกมาด้วย10เหรียญกับ The Empress นี่เพราะฉะนั้นแล้วโอ้โห ตามมาด้วยไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ตามมาด้วยไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฉันจะบอก ฉันจะบอกนะตามมาด้วยไพ่แบบ ไพ่ที่มีมูลค่าไพ่ที่มีคุณสมบัติดีมีพลังงานดี The Sun 10เหรียญ The Empress คุณค่าที่คุณคู่ควรฉันพูดอยู่เมื่อกี้เนี้ย บอกว่าสิ่งที่คุณคู่ควรที่สุดคือคุณภาพชีวิตที่มั่นคงแล้วก็ดีที่สุดสำหรับคุณนี่คือความลับที่จักรวาลเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยกับคุณนะคุณต้องไม่รู้ตัวมาก่อนเลยไม่รู้ตัวมาก่อนเลยนะบางคนแบบงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่ามันคืออะไรแต่เนี่ยฉันจะสปอยให้ฉันบอกให้เลยนี่คือสิ่งที่ จักรวาลพยายามยัดเยียดมาให้คุณนะ The Sun 10เหรียญอะไรล่ะความโชคดีการเงินตัวเงิน ตัวเงินการเงินความโชคดีเส้นทางการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเงินที่มีจำนวนมากมายมหาศาลตามมาด้วยไพ่ The Empress คือความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงที่ครบทุกสิ่งอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินไม่ว่าจะเป็นความรักชื่อเสียงความสำเร็จความมั่นคงในชีวิต ไพ่ The Empress นะหรือการได้รับการช่วยเหลือการ support การสนับสนุนได้รับการดูแล เนี่ยได้รับการปกป้องโอ้โหพลังงานดีมากโอ้โหจักรวาลแบบ เนี่ยจักรวาลแบบเขาส่งสิ่งดีๆมาให้คุณเลยนะจักรวาลเขาพยายามยัดเยียดมาให้คุณเลยนะโดยที่คุณไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าคุณแบบจะรับหรือไม่รับก็ช่างแต่ฉันพยายามจะยัดเยียดมาให้เธอเธอต้องเอาเธอต้องรับ <laughs> จักรวาลบอกเช่นนั้นจักรวาลบอกว่าเธอเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ช่างแต่ฉันคือจักรวาลฉันคือแม่ของทุกคนฉันคือจักรวาลคือผู้ควบคุมเกมชีวิตของทุกคนนี่เธออยู่เหนือกฎของธรรมชาติกฎของจักรวาลไม่ได้นะจักรวาลบอกว่าฉันนี่แหละจะยัดเยียดสิ่งนี้ให้กับเธอนั่นคือความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศแสงสว่างความอุดมสมบูรณ์ที่สุด คุณภาพชีวิตที่จัดเต็มที่สุดสำหรับเธอ สิ่งที่เธอคู่ควรที่สุด เนี่ยเห็นไหมความมั่งคั่งความร่ำรวยและความสุขสบายที่สุด นี่คือสิ่งที่จักรวาลเขาพยายามยัดเยียดให้กับคุณนะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะจ๊ะ จักรวาลพยายามยัดเยียดสิ่งใดให้กับคุณอีกโดยที่คุณไม่รู้ตัว โอ้ราชินีไม้เท้ามันคือความสำเร็จ มันคือความก้าวหน้า มันคือไอเดีย คือความฉลาด คือความคิด คือ passion ในการทำงาน คือการเป็นผู้นำ คือความมีศักยภาพอันสูงสุดในตำแหน่งหน้าที่การงาน และความสำเร็จที่คุณจะได้รับ โอ้ โอ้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 จักรวาลแบบ จักรวาลจัดเต็มมาให้คุณเลยนะจักรวาลพยายามยัดเยียดอะไรมาให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว The Hangman จักรวาลบอกว่าให้ตื่นได้แล้ว อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง <laughs> ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง การตื่นรู้ การหลุดพ้นนะจ๊ะThe Hangman จักรวาลบอกว่าเธอจะต้องตื่นรู้ เธอจะต้องตื่นสักที เธอจะต้องออกจากภวังค์แห่งความคิด เธอจะต้องตื่นรู้ในสภาวะจิตที่ เป็นสภาวะจิตที่มีแสง มีความตื่นรู้ในสภาวะจิตอันเบื้องลึกของเธอได้แล้วนะจ๊ะ ตื่นก่อน ตื่นก่อน ตื่นกี่โมง ตื่นก่อน จะตื่นกี่โมง ตื่นได้แล้วนะจักรวาลบอกว่าตื่นก่อน ตื่นกี่โมง แล้วก็ตื่นได้แล้ว ในสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เธอหลุดพ้น จะทำให้เธอผ่านพ้น ผ่านพ้นในสิ่งนั้นไปได้นะ The Hangman คือการรอ การรออยู่ การรอมานาน หรือติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างมานานนะ แต่นั่นจงรับรู้ไว้ว่าจักรวาลพยายามยัดเยียดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเธอโดยที่คุณไม่รู้ตัว ตามมาด้วยไพ่เก้าเหรียญคือไพ่มหาเศรษฐี ไพ่ความโชคดีทางด้านการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเส้นทางการเงินเธอดีมาก อะไรที่เธอติดขัด อะไรที่เธอสะดุด อะไรที่เธอไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่มันแบบติดอยู่กับชีวิตเธอมานาน เกี่ยวกับความติดติดขัดขัดเนี่ย ต่อจากนี้มันคือสิ่งที่ดีที่จักรวาลเขาจัดสรรมาที่จักรวาลเขานำพามาให้เธอนะ ใบต่อไปเป็นไพ่10ถ้วยเนี่ยอุ้ย10เหรียญ10ถ้วย ทีเนี้ยพอ10เหรียญกับ10ถ้วยเนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์ คือครอบครัวที่มีความสุข ที่มีความครบครัน นะ10ถ้วยคือครอบครัวที่เต็มเลยนะสมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์แบบบุตรบริวารพี่น้องวงศาคณาญาติที่มีความอบอุ่นมีความรักแล้วก็มีความ10ถ้วย10เหรียญนะคือรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความ perfect วิจักรวาลพยายามยัดเยียดสิ่งที่นี้มาให้เธอนะโดยที่เธอไม่รู้ตัวนะตามมาด้วย6เหรียญ การช่วยเหลือการอุปถัมภ์การให้การดูแลเห็นไหมนี่คือจักรวาลเนี่ยพยายามยัดเยียดมาให้เธอเธอจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ช่างฉัน spoil ให้ฉันเอาไพ่ spoil ให้เธอเลยนะ6เหรียญคือการแบบใจดีมีน้ำใจมีเมตตามีทานบารมีชอบช่วยชอบให้หรือการทำบุญสุนทานหรือว่ามีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลืออย่างเงี้ยคือ6เหรียญโอ้โหไพ่ดีนะพลังงานดีใบสุดท้ายเป็นไพ่พระขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอต้องอย่าห่างบุญอย่าห่างกุศลอย่าห่างคุณงามความดีแล้วดวงเธอจะดีดวงเธอจะมีโชคไพ่พระนะขึ้นคู่กับไพ่6เหรียญเลยการทำบุญสุนทานการให้ทานการช่วยเหลือความเมตตานะแล้วเธอเป็นดวงคนที่มีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลหรือว่าเธอดูแลผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจกว่าดูแลคุ้มครองช่วยเหลือเธออะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่จักรวาลพยายามยัดเยียดให้กับเธออยู่ณตอนนี้โดยที่เธอรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ช่างท้ายสำรับเป็นสเตรงนะการควบคุมการดูแลการเอาใจใส่การปกป้องการคุ้มครองเนี่ยคือสิ่งที่แบบเธอได้รับโอเคประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีขอให้สมหวังนะจ๊ะสวัสดีจ้า